ตอนแรกเป็นยังไงหลวงพ่ออาการที่มาตอนแรก
แล้ว มัน ปวดทั้งสองข้างอ่ะเดินเดินเนี่ยไม่รอดแล้ว
อืม อืม
นี่ผมว่า เข้าหาหมอกระดูกเที่ยวนี้ก็ผ่ามันก็ผ่าเลยเพราะว่า เขาตอนนั้นก็จะทำแล้วก็กลัวจะเครียด เขาเลยปล่อยไว้ก่อนว่า
อืม
วันไหนไม่เข้าไปก็คือผ่าวันนั้น
เป็นอาการอะไรบ้างนะครับ
เบาหวาน
เบาหวานอย่างเดียว
เนี่ยมันเกี่ยวกับเบาหวานทั้งนั้น
ปวดไหมครับ
ทำมันแล้วรู้สึกเบา
อ๋อ
ขาเขอเบา
เป่าเมื่อกี้น่ะหลวงพ่อ
จ้าจ้า จ้า
อ๋อแล้วตอนที่พ่อสง่าเป่านี่หลวงพ่อมีความรู้สึกอะไรยังไงไหม ขณะที่เป่า
ขนลุก
ขนลุก อืม ขนลุกแล้วพอเป่าเสร็จก็เบาเลยอย่างนั้น
ขาเบาเบานั่นเลย
โอ้โห <laughs> ยกขาเลย โอ้ ถูกสาธุ
เวลาไม่งั้นเวลาเดินเก่งมัน ปวดมันจะล้มไงมันเหมือนขาจะพับ
อืม
เขาจะผ่าแล้วก็ใส่เหล็ก
อืมอ๋อ บวมไม่เท่ากันนะ แล้วนี่รอยอะไรครับลึกเข้าไปเนี่ย
อ๋อนั่น มันเคยเป็นแผล มองเห็นเอ็นเส้นนี้เลย
ครับ
จนหมอจะตัดเลย
อ๋อ
แผล ลึกมากมองเห็นเอ็นเส้นนี้
อืม
เนี่ยจะเข้าหาหมอวันอาทิตย์หน้านี่แหละไว้คนไป
ครับ อืม
อะไรมาก่อนไงไม่งั้นเดี๋ยวก็ต้องให้พ่อเป่าอีกรอบเพราะเราค้างไม่ได้
ครับครับ
ถ้ามีเวลาเราก็มาค้างได้เลย
อืม